เพื่อนลงน้ำนะเพื่อน
อ่ะ <laughs>
เพื่อนลงน้ำแย่เลยเพื่อนอ่ะ
ใคร แย่งเพื่อนลูก
ปลาเอาขาไปกินเลยเธอเพื่อนล่วงอ่ะ
ให้อาหารปลาอาหารปลาหกเต็มเลยตรงเนี้ย
โอ้ยดูปลาเยอะจังเลยปลานิลน่ากลัวเลี้ยงพร้อมกันเนี่ย
<laughs>
ถึงตัวเท่ากันเลยเลี้ยง
น่ากินเนาะ
อ้าวกินนั้นน่ะทำปลาเกลือไง
เนาะ
มีปลาดุกเลย
โอ้น่ากินอ่ะ
เอาเอาอีก เอางั้นเลยอ่ะ
ฮะ เอาน่ากินตัวใส่เนี้ยเลยเนี่ย
แม่ตรงนี้ตัวเบลเริ่ม
เออ
กินใหญ่นะกินใหญ่นะ
อืม เอามังกร
น้อง